Bonjour สวัสดีพี่น้อง สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไอดาอานาสิมาเฮ็ดอานาอ่าอันแกงเผ็ด เพราะว่าได้อันน่ะอ่าใบอันโหระพามาสองมัด โหระพานี่หาบ่ยากพี่น้องอ่าบ่ยากคือผักอีตู่แล้วก็บ่ยากคือใบกะเพราเอ่อโหระพานี่มีตลอดอ่าแกงเผ็ดในในชีวิตต่างแดนนี่บ่แม่นว่าเราสิไปโขลกพริกอยู่เดะพี่น้อง แล้วก็บ่แม่นไปคั้นกะทิเด้อจ้ะ เปิดกระป๋องแม่ศรีนี่ล่ะจ้ะ กับอร่อยดีจ้ะ <laughs> เคี่ยวกะทิใส่ในอั่นพริกแล้วก็ก็เอาเนื้อหมูลงไปเนาะจ้ะ หน้ามันนี่เด้อพี่น้อง ถ้าเราอยากให้มันแดงหลายเราก็เอาไปผัดใส่อันน่ะน้ำมันก่อนหน่อยหนึ่งก็ได้จ้ะ คันซั้นแล้วก็ปล่อยให้มันแตกมันดนๆ แต่ว่าในกรณีนี้นี่บ่ได้ใส่พริกหลายเพราะว่าน่ะมีอันน่ะน้องๆที่ว่าเพิ่นสั่งอั่นสิไปกินแลงมื้อแลงนี่เพิ่นบ่กินเผ็ดอ่าก็เลยอั่นบ่ได้ใส่พริกหลายจ้ะต้มไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆแล้วก็เอากะปิลงจ้ะ ดานี่มักใส่กะปิเป็นเครื่องปรุงเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปแล้วมันก็นัวแล้วมันก็โอเคนะ ดาว่าเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลนั่นใส่กริบใส่กริบก่อน อันนี้ก็คือรสดีจ้ะ รสดีเป็นก้อนๆนะจ๊ะ คนอนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล อันนี้ดานี่บอกสำหรับพวกรุ่นน้องๆที่แบบว่าบ่เคยเฮ็ดเด้อจ้ะ ผู้ใดเป็นรุ่นแม่ฝีมือเด็ดแล้วก็ดาก็ขอสูตรนำแหน่ <laughs> อันนี้เอาแบบว่าง่ายๆพี่น้องใส่หัวหอม ใส่หอมแดงจ้ะพี่น้อง ใส่หลายๆเติบเด้อสามหัวสี่หัวพู้นแหละเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้ธรรมดาก็ต้องทุบๆมันหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสองชิ้นนี่เอาออกมาแต่แช่แข็ง มันก็ยังแข็งโพดจักหน่อย ท่าแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่ผักลงไป ชิมรสชาติไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าเราเห็นว่าน้ำมันนั่นน้อยเราก็เพิ่มน้ำเนาะจ้ะ เพิ่มน้ำเข้าไป ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ดาได้สดมาจากบ้านเพื่อนจ้ะ หอมๆจ้ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปพอให้อันน่ะเนื้อก็เริ่มนุ่มแล้ว แล้วก็เอ่อบางคนอาจสิบ่มักผักแบบว่าอันน่ะสุกหลาย บางคนก็มักสุก อ่าส่วนในบ้านดานี่มีผู้เฒ่าอยู่นำหั้น เพิ่นมักแบบ <laughs> เอาง่ายๆ ผักหั้นต้องเกือบเละพู้นพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นมักแบบนั้นจ้ะ สุดท้ายเลยก็ใส่โหระพา ใส่โหระพาในขณะที่แกงกำลังเดือดๆเนาะจ้ะ แล้วเราก็สิปิดไฟโลด ใส่โหระพาปุ๊บ เราก็ปิดไฟโลดเด้อพี่น้อง เอาพริกลงไปให้มันเป็นสีสันนิดหน่อยซื่อๆ แต่ว่าพริกซุมนี่หั้นบ่ได้เผ็ดหลายดอกจ้ะ ก็แค่ระวังเวลาตักให้ฝรั่งเราก็บ่เอาชิ้นพริกใส่นำ และดาอยากโฆษณาอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง มีปลาแดดเดียวขายเด้อพี่น้อง ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปดามาเลยจ้ะ เตรียมหม้ออ่าทอดฮ้อนๆแล้วก็เอาปลาลงไป เพื่อนๆผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจปลาแห้งอ่าคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะใต้คลิปไอดา อันนี้นี่มีแต่เครื่องถุงเด้อพี่น้อง ถุงหนึ่งนี่ได้ประมาณสองจานจ้ะ แล้วแต่ความชอบเด้อ ถ้าว่าผู้ใดมักกรอบๆก็ทอดให้มันก็ให้มันอ่าไหม้กว่านี้นิดนึงจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคแล้ว ดาชิมแล้วนะคะ รับประกันพี่น้องความแซ่บ ที่ฝรั่งเศสนี่นะ ถ้าว่าเรามีฝีมืออันน่ะอ่าเรื่องอ่าเฮ็ดอาหารการกินพี่น้อง มีคนซื้อพี่น้อง มีคนซื้อหลาย ไอดานี่มีลูกค้าประจำ แต่ว่าส่วนมากแล้วเราก็บ่ค่อยมีเวลาหลาย เพราะว่าเราก็มีงานอื่นเฮ็ดอยู่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าน้องๆคนไหนสนใจ แล้วก็เน้นนะคะอ่าเราก็ต้องมีฝีมือหน่อยหนึ่ง แล้วก็ความสะอาดต้องมาก่อนเลย เพราะว่าเราเฮ็ดอาหารเนาะ ถ้าว่าความสะอาดบ่มีแล้ว ลูกค้าเราก็โอ้ย my god เนาะ เราก็ <laughs> ก็เราก็เราก็เข้าใจว่าจั่งซั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เออสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังจ้ะ ถ้าจานที่ดาโชว์อยู่นี่นะคะ ถ้าเราเอาไปขายก็ได้แปดเก้าเหรียญสิบเหรียญพู้นเด้พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า